ไป อ่า อย่าหย่อนนะ นอกอย่าหย่อนนะพร้อมยังพร้อมยัง เอา ปล่อยไปแล้วนะครับเออดึงให้ตึง นอกอย่าให้หย่อน นะครับดึงให้ตึงพี่เลี้ยงลงไปเลยพี่เลี้ยง หนึ่งรอบผ่าน อ่า โอว่าไงโอ สองรอบผ่าน ไปเลยไปเลยไปเวลาเดินอยู่ ผ่านไปสามรอบ ดีไหมดีไหม เออใครย้อนเนี่ยใครเปรียบนะครับนะ หนึ่งนาที ห้ารอบผ่าน ไหวไหม ไหวหรือเปล่า นอกว่าไงนอกว่าไง คุณเองว่าจะต้องเชื่อ กุ๊กกุ๊ก โอ้ว่าไงนอกว่าไงตึงเฮ้ยเฮ้ยเจ็ดรอบผ่าน อย่านอนนะถ้านอนนะมึงมันไหลไส้เลยนะวันนี้ เอ้ยอย่าย่อนใหญ่นะย่อนใหญ่ เอาน้ำไปลาดอีกไป น้ำลาดเลย แปดรอบเชิดหน้าไว้ไอ้ตัวนี้มันเชิดหน้าไปเลยนะมันก้มอย่างเดียวเลย น้องขนานเอ้ยเก้ารอบผ่านโอ้ว่ามึงเจ็บท้องน้อยจริงนะ เฮ้ยอย่าย้อนใจถึงไป นอกเนี่ยเขาคัดตัวมาแล้วนะเออคัดมาแล้ว เออ เราไหนนะเฮ้ยนะนอกเนี่ย สิบรอบผ่าน สิบรอบผ่าน สองนาทีห้าสิบเจ็ด สิบรอบผ่าน หมดเวลา สิบรอบ ไม่นับครับแต่ สิบรอบผ่าน อิเล็กทรอนิกส์เลยครับ แต่ก็ บอกเลยว่าทุกคนเด็ดนะครับนะก็มีตัวแทนของแผนก ที่เป็นนักกีฬาแข็งแรงนะครับก็ลงมาประลองรัด นะครับถ้ามันรวมก็นักเรียนก็แกะ ผ้าขาวม้านะ แล้วก็รัดกลับไปไหม อ่าพี่เลี้ยงอิเล็กทรอนิกส์ก็สามารถลงไปได้นะไปอยู่คนเกียรติเลย มาปล่อยหน้าคนตกนี่ การไล่มาอีกไล่มาอีก ไล่มาเลย อ่า อ่ะออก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 มาแล้วครับอืมนะหัวนอกว่านอกว่ากูเอ็นก่อนนะเอ็นขวาก่อนนะ อ่ะไปออกไป หนึ่งรอบผ่าน หนึ่งรอบผ่านครับคนวิ่งลานเทคนิคเพชรบุรี สองรอบผ่าน วิ่งไป เรื่อยๆสามรอบผ่าน สามรอบผ่านนะก็ การแข่งขันคนลานก็จะไล่จับหกเกียรไปถึงตัวปลายนะครับก็จากช้าก็จะไปเร็วเร็วสุดก็คือตัวปลายสี่รอบผ่าน เออไป เลยไปเลยสี่รอบผ่าน ไม่ว่ายกมือนะ นะครับไม่ว่ายกมือ แม่ กุ๊กกุ๊ก แม่ รู้นะ มาเร็ว หกรอบผ่าน หกรอบผ่านขัวแล้วกินไปไหนแล้ววะ เออหกรอบผ่าน
เวลาเท่าไหร่นะกาย
หกแล้วหกแล้ว
เวลาเท่าไหร่
เวลาตอนนี้หนึ่งนาทีสองนาที เก้ารอบผ่าน เก้ารอบผ่านเฮ้ยลาดนอกเลยเฮ้ย ดึง อีกรอบหนึ่งเอาเร็ว
เราจะได้ไหมสามนาที
จะได้ไหม สองนาทีห้าสิบหก เร็ว เร็วอีกรอบหนึ่งอ่า นะครับ ก็ได้สิบรอบนะ แต่ถ้าวิ่งมาถึงหน้าโคศกนี่ก็จะเป่าให้เป็นสิบเอ็ด นะครับสิบรอบสามเสาไฟ อ่ะต่อไปไฟฟ้าเชิญทำการแสดงครับ ก่อสร้างก่อสร้างเตรียมตัวไว้นะครับ
สามนาทีนะ
ใช่นะครับ
อ่า แต่ถ้าไม่ไหวก็นอนนะครับ เดี๋ยวจะเดือดร้อนเดี๋ยวจะเดือดร้อนถึงหกหกเก้า
อ่าไฟฟ้าครับไฟฟ้า บัลลาด หัวรองก็ น่าจะเป็น สุดอะไรนะ สุทธิพงศ์ อ่ะไฟฟ้าพร้อมไหม ยังไม่พร้อม อ่าก่อสร้างพร้อมยังครับก่อสร้างเรียนเชิญ
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
อ่าเรียนเชิญทางก่อสร้างเลยครับเรียนเชิญ กิตตินกิตตินเบาๆเพลงให้ครูหน่อยนะกิตติน กิตตินมันอยู่คนเดียว กุ๊กกุ๊ก กิตตินเอ้ยเออขอเพลงหน่อยทุกนอกก็อาจจะเป็นอาจารย์แข อ่าน้ำมาเอาได้เลยครับน้ำมา คะแนนละหนึ่งแพ็ค ก็เดี๋ยวจะไล่ดูตั้งแต่คนเกียรติยันยันตัวปลายอ่ะ ก็ ครับ ก็ช่างยนต์เตรียมตัวไว้นะครับช่างยนต์ โอ้ยตัวนี้ของนักกีฬาตัวนี้นะนอกเนี่ย ตึง โอเคตึงนะฝากไว้ด้วยให้ตึง ก็ เสมอแข่งไหม
แปดมันได้
อ๋อก็สิบรอบเช็ค เปิดข้างเลย หยอกหยอกหยอกอ่ะ เอา ให้ตึงนะอย่าให้หลุด หนึ่งรอบผ่าน เออ สองรอบสองรอบผ่าน ว่ากันไป คุณได้สองรอบเอง อย่าให้ยอมดึงดึงต่อไปหนึ่งนาที สามรอบผ่าน ไป สามรอบผ่านดึงให้ตึงหวีให้มันกระจาย สี่รอบผ่าน มา อะไรไปไป ห้ารอบผ่านหนึ่งนาทีสี่สิบสอง เรื่อยไปเรื่อยไป เฮ้ยอย่าเสานะอย่าเสานะเฮ้ย ไป เออ ไป ไป ขโมย เฮ้ยขโมยนะพวกเราเฮ้ยอย่าลดนะรัฐพงศ์อย่าให้ลดถ้าลดนี่ไม่ได้ข้ามบนนะ อย่าไป เจ็ดรอบผ่านสองนาที ไป รัฐภูมิอย่าปล่อยนะ นอกว่า อาปากเลย แปดรอบผ่านเลยเร็ว แปดรอบแล้ว แปดรอบผ่านหลุยไปเมื่อกี้นาทีด้วย หวีให้มันกระจายไปนู่นเลยนะก่อสร้างพวกเรา โอ้ ไอหัวคุณตัวแรกว่ากูสบาย เฮ้ย เก้ารอบผ่านเฮ้ยเก้าแล้วอีกรอบนึงนะ เร็ว เร็วสิบวิเร็ว เร็ว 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 โอ้โห หมดเวลาก่อนนะเก้ารอบ แน่ ไอไอตัวห้ามันจริงว่าไม่อยากมาเจ้าของมันเอากระตากแข็งให้มันขึ้นรถเลยหมาตรงๆว่ะ เอ้ย ไฟฟ้าครับพร้อมยัง อ่ะไฟฟ้าพร้อมแล้วนะครับไฟฟ้าเดี๋ยวไฟฟ้าก่อน ตอนนี้มันมีเสมอกันอยู่นะเทคนิคอุตสาหกรรมกับช่างอิเล็กสิบรอบ นะครับช่างกลเจ็ดรอบนะครับแล้วก็ก่อสร้างเก้ารอบ อ่า ไฟฟ้าก็ต้องทำให้ได้ เอ้ยไฟฟ้ามีมีตัวเมียด้วยไงโอ้เข้าท่า สนุกนะพวกเรา ตอนกีฬาสีก็สนุกนะวอลเลย์หญิงนะครับ อ่ะก็ ทำการแสดงได้เลยไฟฟ้า มา เชือกให้ดีนะ ดูขวดก็ให้ดี ผ้าออกมา โอ้มีวัวลุกขึ้นด้วย บามัน บามันโอ้โห ไอ้ตัวนี้อยู่ไหนอ่ะ อยู่ เอาแหลงแรงได้แหลงไป แหลงได้แหลงไป แหลงได้แหลงไปนักกีฬาแหลงได้แหลงไปหนึ่งรอบผ่านไอ้เบอร์สิบสาม มาดูน้องปาล์มเฮ้ย กุ๊กกุ๊กเอายาวไปยาวไปถ้านอกมึงวิ่งเร็วเราไปสองรอบผ่านสองรอบผ่านเออวิ่งแบบนี้แหละสวย เอาละ หมดรอบที่สามเอาเอาตัวเมียว่าไงเฮ้ย สามรอบผ่านสามรอบผ่านแล้วเอาครึ่งนาที สามรอบผ่าน ไปยาวไป เอาเฮ้ยนอกอย่าเซานะอย่าเซาสี่รอบผ่าน ไปอย่าไปสี่สี่รอบผ่าน อย่าเซานะกุ๊กกุ๊ก เอ้ย ว่าไงเอ้ยไฟฟ้าเอาน้ำไปรถหน่อยเว้ย น้ำรถหน่อยรถตัวเมียหน่อย เออ
พี่เลี้ยงรถหน่อยพี่เลี้ยงเร็ว
ห้ารอบผ่าน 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 เออ เอ้ยหัววิ่งเชิดหน้าเลยอย่าก้มหน้านะ เอ้ยหกรอบผ่าน หนึ่งนาทียี่สิบสองหกรอบผ่าน เฮ้ยเอาน้ำไปอีก <laughs> มา เอาไป เจ็ดรอบผ่านว่าอย่างไรนอกของช่างไฟฟ้า อ่ายังมีเวลา นอกไฟฟ้า เจ็ดนะเจ็ดรอบผ่าน เอ้ย แปดรอบผ่าน
เอาน้ำมาให้หน่อยเร็ว
อ่าน้ำไป แปดรอบผ่านวิ่งให้ตึงนอกวิ่งให้ตึง นอกให้ตึง อ่าสองนาที เอาเร็วเข้าไปเก้าแล้วเก้ารอบผ่าน อ่าเก้ารอบผ่านแล้วพวกเราว่ายังไง ว่ายังไงเก้ารอบแล้ว เวลายังมี
ตอนนี้เริ่มมีเดิมพันครับว่าจะเกินสิบหรือจะถึงสิบเอ็ดไหม
เฮ้ย กุ๊กกุ๊ก สิบรอบผ่านเอา
รอบหนึ่งอ่ะลองลอง
ผมเอ้ยเออเอา
ลอง เอาลอง
เอาสนุกกันบ้างนะพวกเรา เออเร็วสามสิบวิ
อีกยี่สิบห้าวิเอาอีกยี่สิบห้าวิเอาเอายี่สิบห้าวิ
เอายี่สิบห้าวิ
ใครต่อใครต่อ
สิบเอ็ด อ่าสิบเอ็ดรอบผ่าน
เอา
อีกรอบหนึ่งได้เอาอีกรอบหนึ่ง
รอบหนึ่ง
เอาอีกรอบหนึ่ง
รอบหนึ่งถึงไหม
เอาเร็ว
เอา
เร็ว
สิบวิสิบวิเร็ว
เร็วอีกสิบวิเร็ว
สิบวิ
เร็ว
เร็วเร็ว
นิดเดียว
เร็วเร็ว
เฮ้ยอย่าแซว
สี่สิบสอง
สิบสองเอาอีกไปอีก อ่ะหมดเวลา สิบสองรอบเออ